อดีตแฟนฝ่ายหญิงแฉสนั่นค่ะ เปิดจุดเริ่มต้นโตโน่กับผู้จัดการพีคจัด กลายเป็นประเด็นช็อกวงการบันเทิงนะคะ หลังจากที่มีข่าวลือหลุดพาดพิงโตโน่ภาคิน นอกใจณิชาณัฐณิชาไปคบหากับสาวรายหนึ่งที่มีแฟนอยู่แล้ว ถึงขั้นมีการบอกว่ามีหลักฐานเด็ดเป็นคลิปในรถ ขณะที่ผู้จัดการโตโน่ก็ได้เปิดเผยว่าโตโน่ได้ยุติความสัมพันธ์กับสาวรายดังกล่าวไปแล้ว หลังทราบว่ามีแฟนแล้ว ยืนยันค่ะสนิทกันได้2 อาทิตย์ในช่วงที่ห่างณิชา ล่าสุดค่ะทางข่าวสดนะคะได้สัมภาษณ์แฟนของสาวรายดังกล่าว โดยหนุ่มคนนี้ค่ะเล่าจุดเริ่มต้นแฟนสาวนอกใจ แอบคบดาราชาย เริ่มจากทำงานด้วยกัน ก่อนพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนไป จับได้คาคอนโด อีกฝ่ายทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ฝ่ายหญิงมีท่าทีไม่ยอมยุติความสัมพันธ์เพราะว่าอยากทำงานต่อ อีกทางนะคะก็ยังแฉเดือดดาราชายค่ะ บอกเริ่มห่างเหินกับแฟน เล่าเรื่องไม่ดีปัญหาชีวิตคู่ ตอนนี้ไม่มีความสุข ก่อนเรื่องราวเลยเธอจนมานอกใจ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง ทีแรกยังไม่เชื่อ ทำไมไม่เหมือนภาพลักษณ์ที่รู้จักค่ะ โดยอดีตแฟนคนนี้นะคะบอกว่าจุดเริ่มต้นคือต้นปี 2567 ฝ่ายหญิงเนี่ยไปเป็น MC งานเปิดตัวร้านในห้างแห่งหนึ่ง พระเอกมาในฐานะแขกรับเชิญ หลังจบงานค่ะฝ่ายชาย DM มาใน IG ถามว่าทำงานเกี่ยวกับการต่อบทไหม มีความรู้เรื่องกองละครหรือเปล่า อยากให้ช่วยงานไม่มีคนช่วยต่อบทแอนเนี่ยติดงานอื่นเลยทำให้ห่างกันไป แต่ก็ติดต่อมาเรื่อยๆเรื่องงาน ปลายปี 67 แฟนปรึกษาจะทำงานมอเตอร์โชว์หรือทำงานกับพระเอก ตนก็เลยแนะนำว่าทำกับพระเอกน่าจะได้งานระยะยาวมากกว่าได้เงินเยอะกว่า แฟนก็เลยเริ่มไปทำงานช่วงต้นมกราคม 68 และก็เริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไปกลางเดือนมีนาคม 68 ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม ต้องไปค้างต่างจังหวัด ไปค้างคอนโดเพื่อนที่อยู่ใกล้กับบ้านผู้จัดการพระเอก จากนั้นก็เริ่มหนักขึ้นไม่อยากกลับมาหาตนขอไปนอนที่คอนโดเพื่อนด้วยแฟนก็ไม่ให้ไป เริ่มเช็คไฟล์ My Phone จากที่ไม่เคยเช็คมาก่อน เกิดการทะเลาะกันและนัดจะมาเคลียร์วันที่ 6 เมษายนถึงวันนัด เขาพูดไม่ตรงไฟล์ My Phone ไปหยุดที่คอนโดเพื่อนเขาตอนเที่ยงคืน ตนรอจนตีหนึ่งกว่าแต่ไม่มาสักทีก็เลยนั่งแท็กซี่ไปรออยู่ล็อบบี้ด้านล่างไม่คิดว่าเป็นพระเอกเพราะว่าภาพลักษณ์ดีมีแฟนแล้ว ทั้งคู่ออกมาจากคอนโดตี 2:30 เรียกแฟนแฟนตกใจพระเอกเดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตนวิ่งออกไปหน้าคอนโดเขาก็ขับรถหนีไปเลย ทั้งตกใจและโมโหพิมพ์ไปบอกว่าถ่ายรูปไว้ให้กลับมาพูดความจริงไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่ ความที่กลัวแฟนก็กลับมาสารภาพบอกว่าแอบคุยกับพระเอกมีอะไรมากกว่าคุยกัน แฟนบอกว่าฝั่งพระเอกไม่รู้มาก่อนว่าเธอมีแฟนแล้วแต่ตนไม่เชื่อ พระเอกบอกว่าระหองระแหงกับแฟนนางเอกต่อว่าแฟนนางเอกไม่ดีเอาปัญหาเชิงลึกมาเล่าให้ฟัง สุดท้ายมาบอกว่าชอบแฟนตนและเลยเถิดกัน โทรหาผู้จัดการพระเอกอ้างไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟน ส่วนพระเอกเลิกแฟน 2-3 เดือนแล้ว และจะให้แฟนตนออกจากงาน อยากให้สารภาพกับแฟนนางเอกต้องกล้าบอกกับแฟนตัวเอง แฟนตนเสียงานส่วนตนชีวิตพังจะลอยตัวไม่ได้ มีคลิปเสียงในรถไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่พูดเรื่องอย่างว่า คุยว่าไปทำกันมา เป็นรถของแฟนเขาก็เลยไม่ระวังตัว นั่งดูคลิปในรถทั้งคืนยันเช้าอดทนไม่ได้แล้ว ยืนยันพระเอกขอห่างนางเอกตั้งแต่รู้สึกดีกับแฟนตน อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อส่องเฟซบุ๊กส่วนตัวฝ่ายหญิงพบภาพการทำงานร่วมกันระหว่างโตโน่และหญิงรายดังกล่าวตามคำบอกเล่าของอดีตแฟนหนุ่มที่ได้ระบุเอาไว้ ซึ่งทั้งคู่ได้รู้จักกันครั้งแรกช่วงเดือนมีนาคมปี 67 นั่นเอง ขณะที่ทางด้านของผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างคุณพุทธอภิวรรณนะคะ ได้ทำการโพสต์เดือดว่าจะไม่พูดแล้วแต่ในคลิปเสียงมันชัด นักร้องบอกให้ผู้หญิงพูดกับแฟนที่กำลังสงสัยในสัมพันธ์ไปเลยว่าไม่ตอบเขาไปละเขาเป็นผัวกู เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอยากกอดมอม้า เสียงเขาทั้งคู่คุยกันในรถ เอ้าก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นกรณีเดียวกันหรือไม่ค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยงานนี้ถ้าจะยาวทำเอาขาเผือกตาลุกวาวไม่หยุด ก็ต้อนรับสงกรานต์กันไปเลยจ้า